หนุ่มศรรามตอบชัดคืนดีหรือไม่ หลังกุ้งพลอยขอจีบอีกครั้ง ลั่นเบื่อหน่ายสร้างประเด็น หนุ่มศรรามตอบแล้วหลังอดีตภรรยากุ้งพลอยกนิษฐรินทร์โพสต์ขอจีบได้ไหมออกสื่อ พร้อมโพสต์ถึงสามีรัวๆช่วงนี้ อีกทั้งยังไลฟ์ประกาศขอจีบ ยังรักยังรออดีตสามีอยู่นั้น ล่าสุดหนุ่มศรรามเปิดใจกับทางอีจันบันเทิง ถึงเรื่องราวดังกล่าวว่าความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาจบไปตั้งนานแล้ว ไม่คิดว่าจะกลับไปคืนดี หรือว่ารีเทิร์นอีกแล้วส่วนที่อีกฝ่ายบอกว่าถ้าหนุ่มศรรามมีสาวอื่นแล้วจะยอมถอยนั้น เจ้าตัวบอกว่าการที่ตนไม่มีคนอื่น เพราะให้ความสำคัญมากที่สุด คือการดูแลวีจิ ดูแลคุณแม่ จึงไม่ได้โฟกัสในเรื่องอื่น เมื่อถามย้ำว่าหากกุ้งพลอยกลับตัวเป็นคนดีแล้วจะให้โอกาสไหม เจ้าตัวตอบชัดเจนอีกครั้งว่า ผมคิดว่าถ้าคุณติ๊กเขาทำในสิ่งที่ดีนะครับ มันก็จะเป็นผลดีกับตัวเขาเอง มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผม เช่นเดียวกันกับผมครับ ถ้าผมทำในสิ่งที่ดี มันก็จะเป็นผลดีกับตัวผมและลูก ต่อแม่ของผม ต่อสิ่งที่ผมทำครับ ส่วนเรื่องที่ว่าจะกลับมาคืนดีไหม คงไม่แล้วครับ ถามว่าเบื่อไหมที่ต้องออกมาตอบคำถามแบบนี้อยู่บ่อยๆ โดยหนุ่มศรรามตอบว่า ผมอยากจะบอกว่าผมก็รู้สึกเบื่อนะครับผมอยากให้เวลาที่เขาสื่อสารกันเนี่ย มันเป็นประเด็นของแม่กับลูกมากกว่า ซึ่งผมเคยให้สัมภาษณ์ไปหลายครั้งแล้วว่า ผมไม่เคยปิดกั้นที่เขาจะวิดีโอคอลคุยกับลูก ผมพึงพอใจในการใช้ชีวิตแบบครอบครัวแบบปกติ คือผมไม่อยากจะให้ตัวผมเองหรือลูกมาเป็นประเด็นทางสังคม หรืออยากจะทำตัวเองให้มันเป็นดราม่าขึ้นมา มันไม่ใช่วิธีการที่ผมประพฤติปฏิบัติอยู่แล้วอยากจะบอกว่าประเด็นที่เกิดขึ้น และมันเป็นประเด็นทุกครั้งเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นจากผมประพฤติตัว หรือปฏิบัติกับลูก ตรงนี้ผมอยากจะชี้แจงด้วย เพื่อให้แฟนๆได้เข้าใจว่าเป็นยังไง ถามว่าเขาก็ยืนยันจะเดินหน้าจีบเอาชนะให้ได้ โดยหนุ่มศรรามตอบว่า อันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าผมก็ได้แต่เพียงชี้แจงในส่วนของผมว่า บางครั้งผมคิดว่าแฟนคลับของผม คุณพ่อคุณแม่ หรือใครๆที่เอ็นดูวีจิ เขาก็อยากจะรับรู้ความเป็นไปของการเจริญเติบโตของวีจิ หรืออยากจะทราบในเรื่องงานของผมที่มันได้ถูกอัปเดต แต่บางครั้งการที่ต้องออกมาตอบในประเด็นที่เราไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นมาในทุกครั้ง และเป็นประเด็นเดิมๆแบบนี้ มันก็จะสร้างความเบื่อหน่าย ต้องขอย้ำประเด็นทุกๆประเด็นเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากความตั้งใจของผม และการกระทำของผมในทุกครั้งเลยครับ เมื่อถามว่าอยากจะฝากบอกอะไรถึงอดีตภรรยาไหม โดยหนุ่มศรรามได้ตอบสั้นๆว่าไม่ดีกว่าครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด